มา นั่งกินดีๆ กันเด้อ กินหมกเห็ด หอมตวดๆ เลยจ้า เบิ่งเนี่ย แขนอันตัน แขนอันตัน แซ่บหลาย เอาออกซะก่อน มันร้อนอยู่ โอ้โห สุกใหม่ๆ เอาออกจากหม้อนึ่งเลยจ้าเนี่ย อู้ หอม แซ่บอีหลีจ้า มากินพร้อมกับสาวผู้ไทยเลย โอ้ โอ้ เป่าซะก่อน มันสิฮวกหินฮวกลิ้น หมกเห็ด นึ่งเสือโหด <laughs> ภาษาผู้ไทย แซ่บหลาย แซ่บอีหลี หอม หอม หอมขึ้นจมูกเลยจ้า เมนูนี้ มันไงจ้ะ อันนี้ไข่ค่ะ อ้าฮ่าฮ่าฮ่า ฮ้อน <laughs> ข้าวเหนียวจ้ะ เอามาฝั่งพี้ ข้าวเหนียวมาฝั่งพี้ มือข้ามไปข้ามมาอยู่ เอาออก ข้าวเหนียวบัง โอ้โหย เมนูรสรส นัวปลาร้า ป๊าด ทำไมแซ่บแต่ละมันนี่ แซ่บ แซ่บ แซ่บเอง เฮ็ดเอง แซ่บเอง เออ ฮ้อน <laughs> ทำเองแซ่บเอง อู้ นี่ ผักบัว มันร้อนค่ะ มันร้อน ปั้นข้าวเหนียวกะบ่ติดมือได้มื้อนี้นะ คักเทวดา นึ่งเห็ดจ้ะ นึ่งเห็ด ใส่หมูสับ เป่าซะก่อน มันสิโหโละลิ้น มาจ้ะ อยากกินอร่อยอร่อยเราก็ทำ เนี่ย ดียังมีเห็ด ยังมีเห็ดหลงเหลือให้ได้รับประทาน มันอร่อยหมดทุกที่ ทุกอย่างเลย ไปหมดเลย แต่มันยอมยอมกินเพราะว่าอะไร มันฮ้อน <laughs> ยอมยอมจับเพราะอะไร มันฮ้อน <laughs> อุ้ย ฮ้อน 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 เห็ดอันเนี้ยสาวผู้ไทชอบมาก เห็ด พลัดคันตาเรนเนี่ย สาวผู้ไทชอบเพราะว่ามันทำได้หลายเมนู เดี๋ยวครั้งหน้าจะทำซุปเห็ดสู่กิน ซุปเห็ดใส่สู่กิน วันนี้หมกกันค่ะ หมกหลายๆจังซี่กินได้หลายมื้อ แซ่บหลายนี่ ชอบมาก ต้นหอม เอาใส่ นึ่งใส่ให้หอมๆเนี่ย